สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่อง skill เบื้องต้นของวินะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนหน้าต่างของ skill หรือว่า shortcut ข้างนอกในแผนที่ต่อสู้นะครับ แล้วก็วันนี้มีการอัปเดตอีเวนต์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับ เน้นหนักไปทาง Guild War นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ login 15 วันได้น้ำยาถอดการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปดูเอา ขออธิบายเรื่อง skill ของวิก่อนนะครับ skill อื่นผมไม่อธิบายผมเล่นแต่วิตัวเดียว ผมอธิบายเฉพาะที่ผมรู้นะครับ ขนาดที่ผมรู้ผมยังอธิบายมั่วซั่วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่รู้เนี่ยผมไม่อธิบายนะครับต้องขออภัยเพื่อนที่ซิปมาผมไม่ตอบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็โดนเพื่อนแซวไปแล้วเนี่ย ตอบยากเลยไม่ตอบ <laughs> นะครับ ก็หัวเราะ <laughs> มันตอบยากจริงนะ คือมันง่ายสำหรับเพื่อนแต่มันยากสำหรับผมอะโอเคป่ะ มันง่ายยังมันยากยังไงลองไปดูข้อความใต้คลิป แต่ละคลิปที่ผมตอบเพื่อนๆคนอื่นๆไว้ดูเนี่ยอ่านไปแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันมั่วมากเลยนะ แล้วก็มันยากสำหรับผมอะโอเคป่ะ แค่นั้นอะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วบางคนบอกเฮ้ยก็เวลาเขียนพิมพ์มันก็ดูดีๆสิก็ค่อยๆแก้ ก็จะไม่ดูดีๆ จะไม่ค่อยๆแก้ก็จะทำไมอะก็จะพิมพ์อย่างเงี้ย ก็เลยไม่พิมพ์ดีกว่านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย คือบางทีจอมันก็เล็กหรือว่ามือเราใหญ่ไม่รู้นะครับ บางทีเราเล็งจิ้มไปที่ dungeon มันกลายเป็นกันเปี้ยนว่ากันไปมั่วซั่วเลยอย่างเงี้ยจิ้มมั่วซั่วนะฮะขนาดซื้อยามานายังไม่กดเอาเหยื่อปลามาเฉยเลย คือสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ เอาละมาว่ากันเรื่อง skill นะครับ skill ของ mage นะตอนแรกนะครับ หลังจากเปลี่ยนอาชีพแล้วก็จะกลายเป็น wizard นะครับ wizard skill นี้ก็จะไม่ได้บอกไว้นะครับว่ามันต้องเป็นอาชีพอะไรนะครับ แต่ว่าใน skill ขั้น2เนี่ยก็คือแถวล่างเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยจะต้องเป็นขั้น2นะครับ คือต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วนะถึงจะอัพได้ แล้วก็ skill นะครับ ถ้าเราจะเล่นสายเลือกเอาแล้วกัน คือสายไฟวอลกับสายเสียงเพลง กับสายเกาะโรมานา ซึ่งสายเกาะโรมานาคนนิยมเล่นกันเยอะ เพราะว่ามันเอาไว้ PVP เอาไว้ Guild War ได้ดีดีมากจะทำให้วิสามารถรอดตัวและทำ damage ได้ดีขึ้น เพราะว่าไฟวอลนะครับกันคนไม่อยู่นะฮะ ไม่ใช่เหมือน monster นะ เอาไปกันแล้วคนเด้งเด้งไม่ใช่นะครับ คนมันก็เดินทะลุหรือว่าเดินอ้อมมาสบายนะครับ โดน damage น้อยๆนะครับ มันไม่เด้งนะครับ เดินทะลุเลย แล้วก็เคยสู้ PVP นะ เอาไฟวอลกันนะฮะ ตอนแรกเราก็จินตนาการว่าคนก็เหมือนมอนนะ เดี๋ยวเข้ามามันก็ต้องเด้งถอยหลังไว้ เดินทะลุมาใส่เราตาย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ PVP สนุกอยากจะ Guild War นะครับในอนาคตแนะนำว่ามาทางสาย โล่มานานะครับ 2 เวทนะครับ เวทเล็กทั้งหมดจะมี 3 เวท 4 เวทนะครับ คือไฟน้ำ สายฟ้าหรือว่าลมนะครับ แล้วก็ดินนะครับ ในการเลือกอัพในครั้งแรกสามารถเลือกอัพได้แค่2นะครับ ได้แค่2 เลือกเอานะ ส่วนใหญ่เขา จะเน้นหลักเลยที่ไฟนะครับ เพราะว่าไฟเป็น skill ที่ทำ damage ได้แรงแล้วก็เร็ว damage 5 hit นะครับ เร็วแล้วก็แรงแล้วก็มี skill โอกาสติดสถานะมึนนะครับ2วิ3วิเนี่ย มันจะช่วยให้เขา คนที่ชนอยู่ มีโอกาสได้หายใจนะในระหว่างที่มอนมึนๆนะครับ ส่วน skill อื่นๆนี่ก็เลือกเอานะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นไฟน้ำไฟสายฟ้า ไฟดิน นานๆจะเจอคนเล่นสไตล์อื่นๆสักทีหนึ่งซึ่งถามว่ามัน เสียหรือว่ามัน มีผลเสียมีผลดีกว่ากันไหมไม่นะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนจะชอบนะครับ เพราะว่าโดยรวมๆแล้วแต่ละ skill จะมี จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองนะครับ จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง เอาล่ะ คราวนี้เรามาว่ากันเรื่องของ skill 2 skill ที่เลือก อย่างผมเป็นตัวอย่างครับผมเลือกที่จะอัพไฟแล้วก็สายฟ้านะครับ ในตอนเลเวลแรกๆก็อัพไฟสายฟ้าอย่างละ 5 นะครับ อันไหนให้เต็มก่อน 5 หรือว่า2 skill 3 skill เวลก่อนก็ได้ เพราะว่าเวลาเรายิงไป1 skill นะฮะอีก skill เนี่ยมันจะมี delay แล้วก็จะยิงอีก skill หนึ่งแทนเข้าไปก่อน พอ skill นี้ปล่อย delay ของอีก skill หนึ่งก็จะใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะยิงไป ส่วนไฟวอลเนี่ยใช้หลังๆนะครับ หลังๆประมาณสัก job ใกล้ๆแล้วอ่ะ ประมาณ job 30 ที่มันเหลือแล้วค่อยไปลงนะครับ เพราะว่าไฟวอลไฟกับสายฟ้านี่ก็ 10 แล้วนะ อย่างละ 5 ก็ 10 แล้วก็ความแรงนะครับ อีกอย่างละ 10 ก็ 30 แล้วนะฮะ พอเหลือจากนั้นค่อยมาลงไฟวอลนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนมีเพื่อนที่เป็นกลุ่มปาร์ตี้กันเวลยาวๆนะครับ จนเปลี่ยน job จน quest เนื้อเรื่องจบนะครับเลเวล 67 ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเครียดอะไรมากมายกับการอัพ skill นะครับ เพราะว่าอัพมั่วซั่วเล่นได้เลย เพราะว่าพอเปลี่ยน job แล้วก็ให้ skill มาอันหนึ่งแล้วก็เอาไว้ re skill เล่นก็ได้ หรือเราอยากจะเก็บ re skill ไว้ ไม่อยากอัพก็อย่าอัพมั่วนะอัพค่อยๆเรื่อย อัพเลือกเอาแล้วกัน บางทีก็ต้องอัพ ทุกครั้งเวลาคนมาถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพมักจะ re skill เลยทันทีเพื่อที่จะเอาไฟใหญ่ไปปาร์ตี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนจะเลือกเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเลือกไฟใหญ่ไปปาร์ตี้ก็เน้นเลือก 2 อันเท่านั้นนะครับ ไม่มีคนเลือก 2 3 4 ไม่มีนะครับ เพราะว่าเวลาเราปล่อยไฟใหญ่ 1 ไฟเนี่ย มันจะมี delay เราปล่อยอีกไฟหนึ่งเนี่ย อีก skill หนึ่ง delay ของไฟมันก็จะกลับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้สลับกัน 2 อันพอแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ทุกอันเนี่ยแต้ม skill ไม่พอนะครับ ไม่พอ เรื่อง skill ผมก็อธิบายได้โดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เลือกเอาละกันว่าจะเล่นสายไหน สายไฟวอลนะครับ สายโลมานา ผมแนะนำสายโลมานาสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบกิลมันจะทำให้เพื่อนตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกกับไฟวอสนุกกับ guild war นะครับ สนุก guild war อีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนชอบถามมากก็คือหน้าต่างของไอคอนหรือว่า shortcut ข้างนอกทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมของเพื่อนคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้ วิธีทำอย่างนี้นะครับก็คือ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ในเริ่มแรกมันจะมาอย่างนี้ไม่ใช่สิ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนเดี๋ยวผมขอกลับคืนสภาพก่อน นี่นะสภาพเริ่มแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้สภาพเริ่มแรกเป็นอย่างนี้ เราไม่อยากจะใช้หน้าต่างแบบที่ผมใช้ แต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนนะ ขยับเขยื้อนนะครับ วิธีก็กดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เลือกอันที่2นะครับ แล้วก็ ขยับเอานะครับ เราอยากจะ ขยับอะไรก็ขยับเอา ตรงนี้มันเป็นบั๊กนะครับ นะมันสามารถวางได้นะครับ มันแค่เป็นบั๊กไว้เฉย ไอ้เจ้าตัว auto ไว้ตรงนี้มันชอบไปเกะกะ ผมชอบไปกดโดน auto มันอยู่เรื่อยเลย นี่นะครับ เราอยากจะเอาช่อง skill มาไว้ อันนี้มันเกะกะเราไม่เอา เราอยากจะเอาช่อง skill มาไว้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน skill มาใส่ เช่นนี้เราอยากจะอยู่ตรงขวามือนะ อยู่ทางขวามือ นี่เราลงมา ลงมา ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ก็อาจจะไว้นี่ เอ้ย นี่วางอยู่ โอเค อันนี้จะยึกยึกยักยักนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยโดน อันนี้ใกล้ๆเราเลือกมอน อันนี้ไม่เก็บของ เก็บของบางทีไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันมีสัตว์เก็บอยู่แล้วใช่ป่ะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เก็บขึ้นไปข้างบนก็ได้ หรือว่ากลัวมันเกะกะก็หลบมา หรือว่าหลบมานี้ก็ได้ หรือว่าหลบมาในตรงนี้ก็ได้ เลือกเอานะฮะ อันเนี้ยพอเสร็จแล้วสมมติว่าเราได้รูปแบบนี้เราก็เซฟมา มันก็จะค้างที่รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดมือเอานะครับ คราวนี้ผมไม่ชอบสไตล์นี้เพราะว่าเวลาจิ้มมันไม่สามารถล็อกได้นะเวลาจิ้มเนี้ย เวลาผมไปเล่นข้างนอก เวลาผมจะกัน firewall แล้วมันพลาดนะ มันพลาด ผมไม่ชอบ ผมก็เลยชอบใช้ระบบนี้นะครับ กดที่เอานี้ออกนะ มันจะกลายเป็นหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าสามารถล็อกได้ โดยตรงนี้จะมี 3 แบบนะครับ แบบแรกคือจิ้มนะครับ ใช้นิ้วจิ้มเดินเอา แบบที่ 2 ก็สามารถบังคับได้แล้วก็ยังจิ้มได้ด้วยนะครับ แบบที่ 3 คือไม่สามารถจิ้มได้แต่บังคับได้นะครับ เนี่ยไม่สามารถจิ้มได้นี่ผมจิ้มอยู่ไม่เดินนะครับ ไม่เดินเห็นไหมครับ ผมชอบแบบนี้เพราะว่าเวลาผมกัน firewall แล้วผมชอบพลาดกดที่อื่นแล้วมันชอบเดินไปหามอนไปตีมอนเงี้ย ผมเลยชอบอย่างนี้นะครับ เอาวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนก็คงพอเข้าใจแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามนะครับ ตกปลาตกปลาตกปลา ตกปลาไปทำต้มยำ ต้มยำกระเพาะปลา <laughs> เอาเลย เดี๋ยวจะมัวซั่วไปใหญ่ เอาละครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ หวังว่าการแนะนำเรื่อง skill เบื้องต้นสำหรับวิก็คงจะพอเข้าใจนะครับสำหรับอาชีพอื่นอีก 4 อาชีพ ไม่รู้ครับ ตัวใครตัวมันครับ บอกได้คำเดียวว่าไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยอัพครับ ไม่ต้องถามนะครับ <laughs> ไม่สามารถ ขอบคุณมากครับ